สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันข่าวช่วงสุดท้ายของวันนี้ เวลา 16 นาฬิกากับดิฉัน ชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ กรมการทหารช่างเสริมเกเบียนเพิ่มความแข็งแรงตลอดแนวผนังกั้นน้ำแม่น้ำสายในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เตรียมพร้อมรับมวลน้ำก้อนใหญ่จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ในห้วงวันที่ 14 ถึง 18 สิงหาคมนี้ กรมทหารช่างนำโดยพลโทศิรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างนำกำลังพลกรมการทหารช่างมณฑลทหารบกที่ 37 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 และหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก พร้อมยุทโธปกรณ์เร่งปฏิบัติการเสริมความแข็งแกร่งของผนังกั้นแม่น้ำสายตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันมวลน้ำก้อนใหญ่จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือของไทย ระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 สิงหาคมนี้ โดยเฉพาะบริเวณจุดชุมชนหัวฝาย ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่รับมวลน้ำสายที่ไหลมาจากประเทศเมียนมาเบื้องต้นได้ใช้กล่องเกเบียนเสริมความแข็งแรงของผนังกั้นน้ำลดแรงกระแทกของมวลน้ำและพร้อมซ่อมแซมรอยรั่วบริเวณผนังกั้นน้ำด้วยซึ่งดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนรอยรั่วอื่นๆได้เสริมด้วยบิ๊กแบ็กเพื่อให้มีความแข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่อำเภอแม่สายทุกภาคส่วนได้บูรณาการเพื่อเตรียมรับมือและวางแนวทางการปฏิบัติเพื่อลดผลกระทบลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือที่รู้จักกันในชื่อของทนายอั๋นบุรีรัมย์เดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดี DSI เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดินจำนวน 1,280 แปลงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้โครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้ครอบคลุมทั่วประเทศประจำปีงบประมาณ 2555 โดยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการออกโฉนดทับพื้นที่การรถไฟเขากระโดงซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นที่ดินพิพาทสำคัญและต้องตรวจสอบว่ามีจำนวนเท่าใด นายภัทรพงศ์เปิดเผยว่าขอให้ DSI ตรวจสอบประเด็นโฉนดที่ดินเหล่านี้ออกเมื่อใดหากเป็นการออกในช่วงปี 2515 ถึง 2519 จะต้องตรวจสอบว่ามีการแบ่งแยกจากโฉนดที่ดินเดิมหรือไม่ขณะที่หากเป็นการออกในปี 2554 ถึง 2555 ภายใต้โครงการเร่งรัดการออกโฉนดอาจเข้าข่ายไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2554 ก่อนหน้าโครงการนี้ คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลว่าที่ดินเขากระโดงเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยและระบุชื่อผู้มีอิทธิพลทางการเมืองที่เกี่ยวข้องขณะที่ DSI เตรียมลงพื้นที่เขากระโดงในสัปดาห์หน้าเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สำหรับวันนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้วดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรและทีมข่าวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ